ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการ เล่นเกม Mini World ค่ะสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะคะ แต่ว่าเล่นไม่เป็นนะ ปะเราไปเริ่มสอนกันเลย อันดับแรกนะ มันก็จะมีอะไรขึ้นมาแบบนี้อยู่นะคะ ให้เรากดปิดไปให้หมดเลย ปึ๊บปึ๊บโอเค ให้เรากดคำว่าเริ่มเกมค่ะ จึ๊บไปเลย เราก็จะเจอกับอวตารนะคะของเราเอง ให้กดเข้าไปเลยค่ะ ให้ทุกคนมองฝั่งซ้ายสุดของหน้าจอนะคะ มันก็จะมีพวกแนะนำส่วนลดกาชาปองอะไรแบบนี้นะคะ ให้เรากดเข้าไปตรงคำว่ากาชาปองค่ะ กดไปแล้วก็จะ กดคำว่าแพ็คสร้างฝันเลยนะคะ กดไปแล้วเราก็จะสามารถ สุ่มของได้ค่ะสำหรับผู้เล่นคนแรกแบบเล่นใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะได้ของดีค่ะ เช่นเสื้อผ้า แต่ว่าอยู่ได้7วันนะทุกคน มันก็ไม่อยู่ถาวรนะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ถาวรก็ เก็บถั่วมินิเอานะคะ โซนนี้ก็จะเป็นการเก็บถั่วมินิค่ะ ให้ทุกคนมองไปทาง ขวาจอ ทางขวาหน้าจอบนสุดนะคะ แล้วก็จะเจอกับอันนี้ค่ะ ให้กดเข้าไปเลย พอเสร็จแล้วเราก็จะเจอกับต้นกระบองเพชรของเรานะคะ ซึ่งใครเริ่มแรกใหม่นะ ก็จะอาจจะเป็นเลเวล0ไม่ก็เลเวล1นะคะ แต่อันนี้เราเล่นมันยาวนานแล้วเนาะ มันก็จะเป็นเลเวล6ค่ะ มันก็จะมีแบบเก็บเกี่ยวนะคะ กดไปเลย แล้วก็ กดหยดน้ำนะคะ ก็จะถือว่าเป็นการ หยดลดน้ำของให้กระบองเพชรนะ แล้วก็เราสามารถเก็บถั่วมินิได้ยังไง ได้ตรงนี้เลยค่ะ ปึ๊บ สำหรับใครที่มีเพื่อนเยอะก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเราสามารถไปเก็บของเขาได้เนาะ นี่แล้วก็ได้ถั่วมินิเพิ่มขึ้นมาค่ะ ก็จะถือว่าเป็นการลดน้ำให้คนอื่นนะคะ แล้วเราก็จะได้ถั่วมินิเป็นของรางวัลนะคะ ใครเพื่อนเยอะๆก็ ถั่วมินิก็จะเยอะตามไปด้วยนะคะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เลเวลของเราก็จะอัพค่ะ โซนต่อไปนะคะ ก็จะอาจจะมีคนถามว่า แล้วซื้อเสื้อผ้าตรงไหน กดเข้าไปที่คำว่าเริ่มเกมเหมือนเดิมค่ะ กดเข้าไปที่อวตารค่ะ แล้วก็มันก็จะมี ชุดเลยเนาะ อันนี้เราก็จะเข้าตัวนี้ก่อนนะ มันก็จะมีพวก ผมพวกนี้นะคะ ที่มันใช้ถั่วมินิเนาะ ก็เก็บสะสมกันไว้เยอะๆนะคะ เผื่อเอาไปซื้อได้นะ มันก็จะมีอันเติมบ้าง แต่อันนี้เราพูดสำหรับสายฟรีนะคะ โอเค แล้ว ถ้าใครอยากจะได้แบบชื่อเป็นของตัวเองจริงๆนะคะ ก็ให้กดไปตรงนี้เลย ทุกคนสังเกตตรงซ้ายบนสุดของหน้าจอค่ะ กดไปเลย พอกดแล้วเราก็จะเจออวตารของตัวเองเหมือนเดิมค่ะ มันก็จะขึ้นว่าระดับความฮอตเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ แล้วก็เพื่อนกี่คน มีผู้ติดตามกี่คนนะคะ ให้เรากดตรงตั้งค่าตรงนี้ค่ะ บนสุดของหน้าจอเลยนะ สำหรับใครที่ไม่ได้เปลี่ยนชื่อมานานมันก็จะให้เปลี่ยนฟรีนะคะ ไม่ต้องใช้ตังค์จริงๆเนาะ เปลี่ยนไปเลย สมมติว่าเราอยากชื่ออะไรก็ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าชื่อมันซ้ำกันก็มันจะใช้ไม่ได้เนาะ นี่มันจะเป็นศูนย์แบบนี้นะคะสำหรับใครที่ อยากจะเปลี่ยนชื่อนะ แต่ว่าเปลี่ยนได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย